สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจแฟนหมอลำครับ ช่องชัยลำเพลิน Official ครับ โอ้ที่จอดรถบัสที่สุดยอดเลยครับ เราได้ที่จอดแล้วนะครับ รถบัสนะครับ บรรยากาศครับ ไปเลยไปเลยโอ้ อากาศร้อนมาก โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ทางหลังก็ออกมาได้ตัวนี้
ไปไหนไปใหญ่การใจ
ครับผม เลาะเลนเลาะเลน
จ้า
เลาะเบิ่งบรรยากาศ
จะออกไปนาตรงนี้สนุก
อ๋อ
นาตรงนี้ไม่ไม่เคยมาอยู่บ้านดอกมาอยู่โคราชเลย
บอกครับ
มาทีเดียวว่าบุญเดือนสี่มาสามวันสามคืนมาทีเดียว
อ๋อ อ๋อครับ
ก็กลับไปโน่น
ผู้ได้เฮ็ดหน้าสัมบัดนี้
พี่น้องเห็น
อ๋อครับผมเอ้า
แต่ผมก็ทำงานอยู่โน่น
พักผ่อนพักผ่อน
จ้าจ้าจ้าไปโชคดีเด้อ
จ้า อุ้ยที่พักสุดอลังการเลยวันนี้ บรรยากาศครับ ตอนนี้บ่ายโมงสิบห้านาทีนะครับ น่าจะยังไม่ตั้งเวทีนะครับ เราจะไป ไปล่ำขอข่าวคอนจะข้าวนะครับ <laughs> น้ำไหลบอพี่บูด
ในผู้ดีไปอาจารย์ครับ
บอก
เจ้าบริบางคันไหลเนี่ยเจ้าเปิด
อืม โอ้หมองจอดรถโอเคเลย หกล้อก็จะมาจอดแถวนี้นะครับ เวทีก็น่าจะตั้งสักบ่ายสองครับ หมอลำสามคืนนะครับ สาวน้อยระเบียบ ประถมนะครับ สาวน้อยคืนแรกครับผม โอ้ ระวังติดลมนะจ๊ะ เฮ็ดหยังเนาะจ้า
นึกว่าจะมาอาบน้ำ
ฮะ
จะมาอาบน้ำเหรอ
รูดอาบแล้วหนูห้องน้ำเต็มอยู่มีแต่ถังใหญ่ๆจะ
จอดตรงไหน
หน้าเมมแบบว่าแอร์เย็นฉ่ำ
อ๋อว่าผมว่าอยากจับในในรถไม่แอร์เนาะ ข้างนอกก็ร้อน
จบเกมกันไปเลย
มาดาม มีอาเซียเลี้ยงข้าวทั้งกินทั้งห่อ
หุยจริงเหรอ ไหน
กินทั้งห่อ
แต่ข่าวว่าเขา
เลี้ยงข้าวอยู่ร้อยเอ็ด
มีคนเลี้ยงเขาน่ะ คือบ่เอิ้นแน่นอ
ว่า เอาถ้ามีโอกาสเราต้องฝ่าว
ปานว่าขอจิจ้องโอกาสนี้ว่าสั่น
ไผเลี้ยงมานี่
โอเคแล้ว
พ่อใหญ่แหลมโอ้ ไปไสล่ะ
ได้กินทั้งห่อเนาะ
จวดเด้อ อยากว่าอยากขอยก็ต้องพอ ทำไมเนื้องัวจะกินว่าเนื้อกล้วย
กินโอ้ย
ตากแห้งแล้วก่อน
เออกินหมดแล้วเนื้อ
ให้ทอดก่อน
งัวกับควายกินเนื้อลิงแฮ่งแซ่บ
กินทุกบ่ได้เนื้อลิงอ่ะขอยกินดิบ
อู้ย กินดิบ่
แซ่บๆดิ
ว่า ว่าสิว่าเอาข้าวไปกินกับปลากระป๋อง
โอ้
มีหยังกินแหน่
มีดอก
นั่น มึงโอยเฮ็ดหยังสั่น
ไม่ได้ไปกินกับปุ่นน้องท่า
หั่นบ่
เพราะว่าแซ่บแซ่บ
เขาจะ
คือได้เนื้อควาย
เอากับของแม่เอามาว่านดิ
โอ้เนื้อเนื้องัวหรือเนื้อควาย
กล้วย
เอา
ระหว่างเนื้อกล้วย
แซ่บเด้อเนื้อควาย บ่สิมาเอาข้าวก็ขี้คร้านแล้วล่ะ เด้กิ๊กเพิ่นเฮ็ดหยัง
ว่าอย่างไม่ไฟบาดมือข่อย
ป๊าดแดดคักเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ
แดดฝน
แดดฝนแดดฝน อุ้ย เอาข้าวไปกินกับปลากระป๋องกันจักปั่น กิ๊ก บ่มีแนวกินบ่กิ๊ก
กินก็บอกค้ามเทศค่ะ
โอ้ย
กินเห็นผู้เฒ่ากินยังไงได้พออ่ะแต่ว่ากินได้ยังไหนแต่ก็มากินกับเขาก็มากินว่าแซ่บอยู่
โม่เด้ เขาก็บอกโม่เด้
บ่ได้ลำบากปานนั้นเด้อปลากระป๋องมีเต็ม เจ้าสิปิ้งบ่ยายหนุ่ย
ตากแดด
อ่ะเอาซ้ำนี่พ่อ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้องสิลายตาเนาะ เอาโฟมมาอันหนึ่ง โอ้ ขายมันเนี่ยได้กำไรจักบาทนี่
แต่
นี่
พร้อมเนี่ย
เออ
หาลางมื้อก็ยี่สิบห้าบาทหาลางมื้อก็
ยี่สิบบาท
ถ้าเขาบ่รักก็ ส่วนมากอันพี่น้องทางผัวหลาย หาข้าวสู่เขากินเลยบ่
อืม ขายโฟมแถวหนึ่งได้กำไรยี่สิบห้าบาท ขายจักห่อไปสิได้ซื้อหน้า
เอาทั้งหลักกับวองเนาะ
โอ้ย พอได้กินแล้ว คืออยากตำบักหุ่งกิ๊ก พอตำบักหุ่งแล้ว เอา สิกินตำบักหุ่งแล้ว คืออยาก หืม อืม เพื่อจำ เพื่อจำ อืม พูดแดดครับ มาเด้อพี่น้อง